ไม่มีปุ่มวิ่งเร็วกว่านี้แล้วเหรอ ฮึบอืมโอ้ไม่ได้ครับมันชนทีหลังฮึบ เฮ้ยได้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 โอ้โหได้ไหมได้ไหมเฮ้ยล่วงล่วงฮึบเอาเฮ้ย เขาเห็นกันปะหัว หมกเข้าประตูตัวเองครับล็อก เฮ้ยมันต้องเป็นของเราเฮ้ยโดดไปถึงเดียวเดียวโอ้ยไม่โดดเฮ้ย ผมไม่โดดนะ โอ้ยได้สักทีครับโอ้ย โคตรทรมาน แล้วเดี๋ยวนะ เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะรอดไปได้ ตายตายตาเนี้ยตาย โอ้ยโอ้ยข้ามน้ำตาไหล ไอ้เพิ่งเคยเล่นเกมแล้วขำขนาดนี้มาก่อนไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อนขำมากเกมนี้ขำมาก สุดท้ายก็ใช่ว่าจะแย่นะสุดท้ายก็ใช่ว่าจะแย่ ฮึบฮึบฮึบโหเบียดกันขนาดนี้ฮึบไม่ได้แอมหรอกเอ้าล้มได้ไงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหจุก กำลังคันจมูกครับฮึบ กำลังคันจมูกอยู่ ไม่ได้แอมหรอกเพื่อนข้ารู้ข้าโอ้โห โอ้ย กิ่งโอ้ยลุกเฮ้ยมันให้โอ้แต่ผ่านมาได้ครับค่อยชั่วมันไม่ให้ผมลุกเลยอ่ะฮึบฮึบขึ้นก่อนดิเฮ้ยขึ้นก่อน ไอ้ด่านเนี้ยไอ้ด่านเนี้ยทรมานสุดเลยนะ เฮ้ยยาโอ้โหอีกแล้วเหรอ โอ้ย เฮ้ยข้ามมาได้เฉย ไอ้ข้ามมาได้ด้วย โอเคอยากให้โดนสีเขียวครับ ไอ้สีชมพูเนี่ยไม่เป็นไรไอ้สีเขียวเนี่ยน่าจะงานเข้า ใช่ป่าวะเฮ้ยเฮ้ยฮึบปึ๊บโอเคโอเควิ่งตามไปสีเขียวต่อ ฮึบจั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 บตัวไหนโยนลงไปดีกว่าฮึบโดนโดนลงไปดิลงไป ฮึบปึ๊บปึ๊บไอ้โดนโดนโดน เฮ้ยช่วยด้วยโถ เวนเอ้ยไม่ได้ไปแกล้งคนอื่นเลย กะว่าจะจับให้เขาโดนแล้วเราก็โดดไงที่ไหนได้โดนเองครับว่าเฮ้ยซีวีซีวีฮึบฮึบฮึบโอ้ยได้ครับ โอ้ได้พอดี ได้นาทีได้วินาทีสุดท้ายเอาของเขามาเฮ้ยมันขโมยของเราไปฮึบเฮ้ยมีใครโอ้ยล่วงมาหมด ขโมยมาเลยครับ ฮึบฮึบฮึบไปเอาของเขามาเฮ้ยมันดึงมันดึงเฮ้ยเฮ้ยมันดึงได้ไงวะเฮ้ยอย่าดิ ทำไมบางคนมันดึงเฮ้ยเนี่ยมันดึงผมได้นานมันดึงผมได้ไกลมากเลยอ่ะ ฮึบ เฮ้ยมันต้องมีอะไรบางอย่างอ่ะเอามานี่เอามานี่ เฮ้ย เปรี้ยวเหรอสู้สู้ นั่งเล่นกันอยู่นั่งเล่นกันอยู่ครับ ไม่ยอมไป ไอ้นี่ก็บาจี้เรา ดูไปดูไปเมื่อมาเหมือนเต้นเหมือนเต้นในนี่กันอยู่อ่ะเขาเรียกอะไรนะเหมือนเต้นนะเหมือนเต้นเหมือนเต้นเฮ้ยยัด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 เฮ้ยคือปึ๊บปึ๊บอันนี้เหมือนแล้วเหรอโคตรเร็ว <laughs> อย่ากกิ้งอย่ากกิ้งโอ้โหตกไปได้ยังไงวะคือมันล้มไปได้ไง ไม่รอดเกือบไม่รอดอันนี้ไม่ยากนะครับฮึบฮึบฮึบปึ๊บโดดได้พุ่งตัวนี่แหละไวสุดบางทีมันกระโดดธรรมดามันโดดไม่ทันนะงานเข้า ฮึบฮึบโอ้ย ฮึบโอ้ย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  ยังผ่านมาได้แหละทุลักทุเลแต่ก็รอดมาได้ครับเฮ้ยโคตรเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮึบโอ้ยโอ้โห ประตูขึ้นเฮ้ยเราต้องรอดให้ได้เราต้องรอดให้ได้ ฮึบปึ๊บโอ้ย คือมันจะเล็งยังไงฟะ อันนี้แหละฮึบปึ๊บ เฮ้ยไม่ทันอะ ทันไหมเนี่ยเฮ้ยอันนี้แหละฮึบปึ๊บโอ้โห คือ เกมมันโคตรชวนหงุดหงิด เฮ้ยอันนี้แหละฮึบโอ้ไม่ได้ คือได้ครับแต่ว่าตกรอบเพราะว่าเข้าไปทันสิบสี่ สิบสองคนแรก เนี่ยอันนี้ผมเกลียดมากเลยโดดโคตรยากอ่ะโอ้ยแต่จังหวะนี้ผ่านเดียวครับโอ้ยอีกแล้วเหรอ โอ้ยขอลุกก่อน ไอหัวไอหัวเป็นไฟน่ารักดีโอ้ย โอ้ย ให้ตูลุกก่อนเฮ้ย เฮ้ยคือ เฮ้ยมันออกไม่ได้ครับ เฮ้ยรอดมาได้แล้ว ผมโดน ฮึบ หลอกหลอกโอ้ยล่วงโถ่เอ้ยเราก็ล่วงครับ ขวาขวาขวาเกมนี้แบบมันไปได้เยอะเลยครับโอ้ยอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอออกไปก่อนโอ้ย ฮึบขอตัวลุกไปก่อน ผมผ่านมาที่สามรอบแล้วนะมาตรงนี้ทีไรผ่านยี่ทุกรอบเลย อันนี้ก็ไม่ยากแล้วครับมันอยู่ที่เซน ฮึบปึ๊บโอ้โห จริงๆวิ่งออกข้างจะดีกว่านะแต่เราแบบไม่ค่อยยอมแพ้ฮึบปึ๊บโอ้ มุกเดิม เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมีคนเข้าเส้นชัยไปแล้วเดี๋ยว ฮึบโอ้โหเหมือนเดิมเลยครับ ได้อยู่ได้อยู่ฮึบ ฮึบ ฮึบ โอ้ยเอ้ยอย่าล้มดิอย่าล้ม ฮึบนายโดดไม่ถึงอ่ะนายไม่ใจเลย ฮึบเหลือกี่ที่โอ้ยเหลือเยอะเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งรีบไปเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง ดึงกันไว้ก่อนดึงกันไว้ก่อนดึงกันไว้ก่อน เฮ้ยคือ ไม่มีทำครับเข้าดีกว่า ผ่านไหมจะผ่านไหมได้อยู่ได้อยู่โอ้โหโดดโดดเข้าไปได้ เฮ้ยได้ได้ได้ทันไหมเนี่ยสามสิบคนสามสิบคน ทันอยู่ทันอยู่ ฮึบฟึบโอ้โหได้ครับยี่สิบกว่าคน อืมอืมชนกันให้หมดเอ้ยอย่าดึงดิเอ้ยอย่าดึง มันตายเราตายอ่ะมาใครตายเราตายฮึบอุ้ย ยังไงเราก็รอดปะ มันต้องทำให้ล่วงนะครับมันต้องมีคนล่วงอ่ะ มันต้องมีคนล่วง ฮึบฮึบฮึบโดนโดนเฮ้ยเฮ้ยเอา ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยแพ้ไม่เคยแพ้ <laughs> โดนอีกลูกไอ้แพ้เพราะไอ้เพื่อนร่วมทีมนี่แหละโอ้เอาตก ตกไปด้วยครับ ครับไม่มีพลาดอีกแล้ว ฮึบ ฮึบ ฮึบจะล่วงไปเนี่ยฮึบ เฮ้ย ฮึบรอดครับ อ้าวไอ้นั่นโดนไป ฮึบ เฮ้ยอย่าตกอย่าตกอย่าตกรักษาสมดุลดีๆโอเค ยังขึ้นมาครับมีคนนำไหมเนี่ยหรือว่าเราที่หนึ่งก็ไม่รู้ เฮ้ยมีคนนำอยู่อ่ะขอให้มันล่วงขอให้มันล่วง ขอให้มันล่วง ลงมาลงมาโอเคครับ ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งต้องเป็น Whitephantom เฮ้ยโอ้โหหัวทิ่มเฮ้ยยายยาย โอ้ยโอ้ยเฮ้ยยายโอ้ย หืมออกตัวที่หนึ่งเสมอ บอกเลยเออทำไมผมออกตัวที่หนึ่งเสมอเลยวะถ้าพูดถึงผมออกตัวเร็วคนอื่นเขานะ กลัวปะล่ะกลัวปะล่ะ หลบดิหลบหลบเดี๋ยวซวย จังหวะนี้แหละฮึบโอ้โหหลบไปได้ครับ ที่หนึ่งอยู่ที่หนึ่งอยู่ ยังนำอยู่นะครับยังนำอยู่ไม่ได้แอมล็อกฮึบฮึบตูลูตูลูนี่ไงเล็งอยู่ฮึบปึ๊บโอ้โหรอดครับที่หนึ่งเห็นเห็น โอ้โหโดนจังหวะนี้แต่ก็ยังได้โอ้ยนี่มาที่หนึ่งแบบว่าขึ้นวินอะ ฮึบปึ๊บเอาเวนโต โอ้ย